เท้ามักใหญ่คล้ายคนโบราณ เนื่องจากสมเด็จลุนสามารถเนรมิตบิดเบือนกายได้หลากหลาย และมีอิทธิฤทธิ์ยากแท้หยั่งถึง ในทุกวันนี้หลายๆ คนยังเชื่อว่าท่านยังไม่ตายและจะอยู่โปรดบรรดาผู้ศรัทธาอยู่เสมอ เช่นเดียวกันกับหลวงปู่เทพโลกอุดร ตามปฏิปทาทางพระโพธิสัตว์ ซึ่งวังพุทธภูมิเป็นเคารพนับถือกันอย่างแพร่หลาย
สายเหนือโลกเหมือนกัน
เป็นทั้งนักปราชญ์ กล่าวกันว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์มาก สามารถเดินข้ามแม่น้ำโขง ย่นย่อระยะทาง รวมถึงเหาะเหินเดินอากาศได้ สำหรับอัตชีวประวัติของท่านนั้น มีทั้งนักเขียนชาวไทยและ สปป.ลาว ต่างเรียบเรียงนำมาเสนอในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น นักเขียนชาวไทยกล่าวว่า สมเด็จลุนท่านกำเนิดและอุปสมบทในฝั่งไทย แต่ไปมรณภาพที่ฝั่งลาว ส่วนนักเขียนชาวลาวกล่าวว่า สมเด็จลุนท่านถือกำเนิดและอุปสมบทในฝั่งลาว แต่ต่อมาได้ออกรุกขมูลที่ฝั่งไทย และกลับไปมรณภาพที่ฝั่งลาว ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ ดังนั้นขอให้ผู้ฟังใช้วิจารณญาณ สำหรับประวัติของสมเด็จลุนนั้นมีดังนี้ สมเด็จลุนมีนามเดิมว่าลุน ไม่ปรากฏวันเดือนปีเกิดที่แน่ชัด แต่สันนิษฐานว่าเกิดในช่วงปี พ.ศ. 2370 ถึง พ.ศ. 2390 บ้างก็ว่าท่านเกิดในปี พ.ศ. 2396 ที่บ้านจิก ปัจจุบันคือหมู่บ้านทรายมูล อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรพ่อเสียงล่าและแม่คำบู มีพี่น้องหกคน คือ นางศรี นางพรหม สมเด็จลุน นางทุม นายเสียงแก้ว และนายบุตรดี ต่อมาบิดาของท่านได้พาอพยพครอบครัวไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่บ้านสะพือ ธานี เมื่ออายุประมาณ 13 ปี เด็กชายลุนได้รับการบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดบ้านผือ ไม่ปรากฏนามพระอุปัชฌาย์ อุตตมะได้สอนทั้งพระปริยัติธรรม ควบคู่กับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ให้แก่สมเด็จลุน รวมทั้งศิษย์คนอื่นๆ ที่อุปสมบทในรุ่นราวคราวเดียวกันนั้น เช่น ยาท่านสีดา
โอ้ ท่านมหา
จากคำบอกเล่าของพระครูสังฆกิจ วัดบูรพา กล่าวว่า ย่าท่านอุตตมะเป็นพระปรมาจารย์ทางกรรมฐานในสมัยนั้น และเป็นผู้นำสมเด็จลุนมาศึกษาตั้งแต่เป็นสามเณร ท่านเห็นว่าสมเด็จลุนนั้นไม่ พอฉันข้าวเสร็จก็
โอ้ มีสัญญาณเฉยเลย
ไปแล้ว